ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาแงะกระดุมแป๊บแผ่นพลาสติกกัน เราก็เพิ่งได้ถังพลาสติกใบใหม่ ตัวนี้ โอเค ได้ถังแล้ว ก่อนอื่นก็จะทำการนำแผ่นพลาสติกเนี้ยมาวัดไซส์กับขอบถัง แบบได้แล้วครับ แนวขอบที่เราจะเลาะแผ่นพลาสติก แนวขอบแผ่นพลาสติก ตรงนี้ และนี่คือเครื่องมือที่จะใช้เลาะขอบพลาสติก จะต้องค่อยๆเลาะออกมา ระวังมือแหกแบบนี้ การแยกแผ่นพลาสติกสำเร็จ แผ่นพลาสติกที่แยกออกมามีขนาดพอดีมากๆ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ